สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> หลายคนเห็นต้นคลิปเห็น title ของวิดีโอแล้วนะคะ วันนี้เบสจะมาพูดถึงแปรงของแบรนด์นี้ค่ะคุณผู้ชม scluxe นั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็เป็นแปรงที่น่าสนใจแล้วก็เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งแปรงนี้เนี่ยราคาก็ไม่แพงราคาแค่990 บาท คุณผู้ชมได้แปรงทั้งเซ็ตรวมไปถึงเนี่ยได้แก้วเสียบแปรงด้วยนะคะคุณผู้ชมฉันก็ไม่รู้ว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นใช้ดิฉันก็ไม่รู้ว่าใช้ออกมาแล้วจะเป็นยังไงจะรอดหรือจะไม่รอดจะพังหรือจะปังยังไงก็ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเบสจะมาพูด detail และรายละเอียดอะไรต่างๆเกี่ยวกับแปรงของแบรนด์นี้เลยนะคะ scluxe นั่นเองนะคะคุณผู้ชมใครที่เพิ่งมาดูน้อง Snowbest เป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะอย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ <laughs> อ่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะวันนี้เราพูดถึงแปรงแบรนด์นี้นะครับคุณผู้ชมซึ่ง ในเซตนี้เนี่ยก็จะมีแปรงหน้าทั้งหมดเนี่ย สี่อันนะคะเป็นอย่างนี้นะคะนี่คือแปรงหน้าทั้งหมด4อันนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีแปรงตาอีก5อันนะคะก็เป็นแปรงที่ใช้กับตานะคุณผู้ชมทักไปในไลน์แล้วสั่งสิ่งนี้เบนบอกว่าถ้ามี description อะไรเนี่ยก็อยากจะให้ใส่มาเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องมาพูดแล้วมาพูดยังไงเพราะว่าเราก็ซื้อเองด้วยเนาะเขาก็ให้ไอ้การ์ดนี้มาซึ่งก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะการนี้ให้มาแค่มีรูปแล้วยังไงไม่มีคำอธิบายอะไรเลยงงนะคะสิ่งนี้ผมไปขอลง primer ก่อนนะคะ primer ที่เบนเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็น Tarte ค่ะ Double Duty Beauty นะคะคุณผู้ชมเป็น คุณผู้ชมคะรองพื้นที่ไปใช้ในวันนี้นะคะจะเป็น Dream Urban Cover ค่ะจากแบรนด์ Maybelline นะคะคุณผู้ชมเป็น Full Coverage Protecting Makeup Sunscreen นะคะ Broad Spectrum SPF 50 ค่ะเนื้อมันค่อนข้างจะเหลวๆเป็นน้ำนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเบนคิดว่าแปรงลักษณะที่เขาให้มาในเซตที่เกลี่ยรองพื้นน่ะมันน่าจะเกลี่ยได้ง่ายกว่าเพราะเนื่องจากว่าเนื้อมันไม่แน่นเลยอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเนี่ยอันนี้จะเป็นแปรงใช่ไหมคือคล้ายๆกันนะแต่อันนี้คือเห็นปะแบบจับแล้วความยวบตัวลงไปกับอันนี้คือเทลงไปหมดเลยอันนี้คือเทได้แค่นี้ ใช่ไหมอันนี้คือเทไปหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วความ dense ของแปรง scluxe เนี่ยก็อาจจะน้อยกว่าเบคก็เลยเลือกรองพื้นที่เนื้อค่อนข้างน้ำมันน่าจะเกลี่ยง่ายเพราะว่าเป็นแปรงลักษณะคล้ายๆกับแปรง Duo Fiber ซะมากกว่านะคะนี่ก็ไม่รู้ว่าเกลี่ยแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเบสลองใช้ดูนะคะซึ่งอันนี้ให้คุณผู้ชมดูอันนี้คือเห็นปะกัน ตัดมันยังไม่ค่อยแบบเนียนสักเท่าไหร่เพราะว่าที่หัวมันก็ยังมีแบบขนแปรงที่มัน เกิดออกมานะคะแปรงมันไม่ค่อยแน่น สักเท่าไหร่อ่ะคือไปคิดว่าการใช้รองพื้นน้ำมันน่าจะแบบ ได้ง่ายสุดแล้วเพราะว่ารองพื้นน้ำมันเกลี่ยง่ายถ้าสมมุติยิ่งใช้แปรงแบบนี้กับรองพื้นที่ค่อนข้างหนาเนี่ยมันอาจจะเกลี่ยแล้วเป็นก้อนเป็นคราบได้แต่ว่าก็รองพื้นก็เอ้า ขนร่วง บางทีหน้าดิฉันเนี่ย อ่ะ โอเค ฉันไม่รู้ว่าแบบคนอื่นใช้แล้วเป็นยังไงอันนี้ก็ ใช้ก็โอเคนะอันนี้สำหรับแปรงอันที่หนึ่งนะคะน่าจะเป็น foundation brush นะเพราะเขาไม่ได้บอกไม่ได้เขียนอะไร description อะไร มาทั้งสิ้นเลยฉันก็ไม่รู้นะคะอันนี้ก็ขอโทษด้วยถ้าสมมุติว่าพูดอันไหนผิดอะไรไปนะคะคุณผู้ชม อ่ะแปรงอันต่อไปอันนี้ก็จะน่าจะเป็น blush brush นะคะวันนี้ใช้แป้ง Inglot อันนี้ดูสิดีมากใช้จนฮิตแพนแล้ว แปรงแป้งค่ะคุณผู้ชมก็สามารถใช้กับ bronzer ได้เป็นปกติอยู่แล้วเดี๋ยวเบสจะขอแต่งตาก่อนนะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำงาน complexion ที่เหลือเพิ่มนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้เบสจะใช้ palette Stila นี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็น palette After Hour ค่ะคุณผู้ชมลักษณะแปรงที่มีมาในเซตนะอันนี้ก็น่าจะเป็นแปรงไว้เขียนคิ้วหรือว่า gel liner นะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็น่าจะเป็นแปรงที่ใช้ทำ smoky ได้นะคะอันนี้จะเป็นแปรงขัดเบ้า เนี่ยสามอันนี้ ประโยชน์สุดก็คือสามอันนี้ขัดเบ้าแล้วก็อันนี้ก็น่าจะใช้ทบทบทาทาได้โอ้แปรงทุกอย่างมันก็อเนกประสงค์นะคุณผู้ชมเราก็พยายามที่จะใช้อเนกประสงค์ไว้เต็มที่นะเบสก็ใช้แปรงแบนแบบนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมใช้เซตสีทุกอย่างไปก่อนนะคะคุณผู้ชมก็ใช้สีนี้ในการเซตนะคะคุณผู้ชมแปรงไม่ค่อยมีน้ำหนักสักเท่าไหร่อันนี้สำหรับสิ่งที่เบสสัมผัสได้ตอนนี้ เพราะเบสรู้สึกว่าปกติแปรงหลายๆยี่ห้อ ที่เราใช้มันจะค่อนข้างมีน้ำหนักแล้วเวลาเราใช้เขาเรียกว่าอะไรอะเราใช้เกียร์ใช้อะไรอะมันง่ายกว่า เนื่องจากว่าด้ามแปรงอาจจะสั้นด้วยก็ทำให้น้ำหนักเนี่ย มันน้อยกว่าเดิมโอเคเดี๋ยวเบสขอใช้แปรง อันนี้นะคะก็จะเป็นหัวแบบนี้นะซึ่งมีหัวสองแบบอันนี้ก็คือขนจะยาวกว่านะคะอันนี้ขนจะสั้นกว่าซึ่งขอใช้ขนสั้นก่อนนะคะใช้ขนสั้นจิกสีนี้ขึ้นมาค่ะสีนี้เลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับคนชอบด้ามสั้นอาจจะชอบ แต่เบสคิดส่วนตัวว่า ด้ามมันสั้นเกินไปแล้วก็ น้ำหนักมันไม่ค่อยมีในการที่คุณจะใช้เกลี่ย รู้สึกว่าตอนนี้แบบ ยังไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะแต่ว่าเดี๋ยวลองแต่งดูก่อน แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยค่อยมาพูดค่อยมาสรุปกัน คือตอนนี้ เนื่องจากว่าขนมันก็ไม่ได้ฟูมากแล้วก็การ control ของปลายด้ามมันค่อนข้างเบาไงมันก็เลยอาจจะ ใช้ยากนิดนึง คุณผู้ชมเดี๋ยวเบสขอใช้แปรงแบบนี้นะฮะเบสจะจิกสีเข้มสุดตรงนี้มานะฮะคุณผู้ชมซึ่งสีเข้มที่เบสชอบจิกตรงนี้เนี่ยเบสก็จะมาลากข้างล่าง นะฮะ ขอใช้แปรงเมื่อกี้นะย้อนกลับไปแปรงที่เราใช้เกลี่ยสีเราไปเอาสีที่เราใช้คัดเบ้ามาผสมกันค่ะ โอเค เอาแปรงที่น่าจะเป็นแปรงตาที่ยาวที่สุดของเขานะเบสจะใช้ สีนี้นะฮะ แต่ก็คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมว่า ด้ามพอด้ามมันสั้นอ่ะการ control มันจะค่อนข้างยากเนี่ยหมายไปจับด้ามประมาณเนี้ยแล้วเป็นว่าน้ำหนักมันแปรงญี่ปุ่นมันก็เป็นอย่างนี้หลายอันนะถึงบอกไงว่าจริงๆอ่ะบางอันก็ไม่ได้ถูกใจสำหรับแปรง 100% แปรงญี่ปุ่นนะ ซึ่งเบสก็คุยกับพี่ๆหลายๆคนว่าแบบทำไมแปรงญี่ปุ่นบางครั้งชอบทำสั้นจังเลยเนาะ ก็อาจจะไม่ค่อยถนัดมือสำหรับอันนั้นนะคะโอเค อันนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเบสขอใช้หัวแบนแบบนี้นะก็ไปเอาสีเข้มที่เราจิกมา เบสขอไป bronzer ก่อนนะคะคุณผู้ชมวันนี้เบสใช้ bronzer จากแบรนด์ Elsie นะคะอันนี้ไม่ใช่ bronzer หรอกเป็น setting powder นะฉันก็มาใช้เป็น bronzer นะคะกับแปรงอันนี้แปรงอันนี้หนักชอบเมื่อกี้จับแปรงอันนั้นมาแล้วก็มาจับอันนี้คือแบบ ต่างกันเลยอ่ะคุณผู้ชม Challenge ที่สุดของเบสในวันนี้คือแปรง2อันนี้ค่ะเบสไม่รู้ว่าแปรงอันไหนเบสจะใช้ปัดแก้มดีระหว่างอันนี้กับอันนี้แต่เนื่องจากว่าพอชั่งน้ำหนัก กันแล้วแปรงอันนี้น่าจะปัดไฮไลท์สวยกว่าส่วนอันนี้ก็น่าจะใช้ปัดแก้ม ได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเบสขอใช้แปรงนี้ปัดแก้มก่อนถ้าไม่รอดค่อยมาแปรงนี้นะคะคุณผู้ชมก็วันนี้เหมือนเดิมค่ะ Inglot นะฮะอันนี้เป็น palette ที่เบส custom ขึ้นมานะคะไม่รู้ว่าสีอะไรเป็นสีอะไรนะ โอเค โอเคยากนิดนึงแต่ก็ได้ยากนิดนึงแต่ได้เพราะว่าจะได้ลุคที่ ค่อนข้าง เชียร์ แต่นานนิดนึงเพราะว่าแปรงมันค่อนข้างเล็กไง แล้วแก้มฉันค่อนข้างแบบ <laughs> ใหญ่นะคุณผู้ชมเข้าใจ ได้นะฮะ โอเค สุดท้ายก็จะเป็นแปรงอันนี้นะฮะเป็นแปรงปัดไฮไลท์แหละไปคิดว่านะวันนี้ไปใช้ strobe cream นะฮะเป็นอย่างนี้ปึ๊บเปิดมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ใช้สีกลาง เบนก็ข้องใจนะว่าคือเบนเห็นเขาใช้เนี้ยปัดแก้ม ข้องใจนิดนึง หรือว่าอันนี้เป็นแปรงปัดแก้มวะ เป็นแปรงปัดแก้มที่จะได้ลุคที่ ค่อนข้าง sheer อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะดิฉันไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าอันไหนจะปัดแก้มอันไหนจะปัดไฮไลท์แต่ไม่ใช่อันนี้เมื่อกี้ปัดแก้มก็โอเคอันนี้ปัดไฮไลท์ก็โอเคก็ไม่เขาไม่ได้มีเขียนอะไรมาในกล่องว่าอันไหนใช้ปัดอะไรก็คงจะเป็นค่อนข้างที่จะ multi purpose ในระดับหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะไปเอาสี shimmer นิดนึงนะคุณผู้ชมใช้สีนี้แล้วกันเนาะสีแรกเลยนะฮะก็ฟาดที่ตาไปนิดนึง โอ้ โอเคนะคะสำหรับการใช้แปรงนี้นะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเบสขอทาลิปก่อนนะคะวันนี้เบสเลือกลิปจากเอลซี่นะคุณผู้ชมซึ่งเบสอยากทาลิปสีนูดอันนี้มากเพราะว่าจริงๆสีมันสวยนะแต่ทาแล้วก็ค่อนข้างป่วยก็เลยจะต้องแต่ง smoky eye นิดนึงในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวหยิบ gloss จากวัฒานิกาบิวตี้มาใช้นะคะเบสว่า gloss น่าจะทับกันแล้วสวยเพราะว่ามันออกแนวนูดเหมือนกันเนี่ยอันนี้ฉันลองทาทับกันน่าจะออกนูดได้สวยนะคะสำหรับลุคนี้ เบสไม่ค่อยชอบสีนี้เพราะว่าสีของเขาพอทาจริงๆมันออกมามันออกสีส้มอ่ะมันไม่ได้ออกสีแบบนูดๆนะก็เลยยังไม่ได้ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่สำหรับลิปอันนี้นะคะเวลาไปทาก็เลยจะชอบใช้ gloss ของเขาเพราะว่า gloss ของเขาเนี่ย ค่อนข้างสวยแล้วก็ระยิบระยับนะคะลิปอันนี้จะเป็นลิปของเอลซี่นะคะสีบูเก้นะคะ ค่อนข้างนูด ฉันชอบเนื้อ formula เขาค่อนข้างที่จะ ลื่นสบายปากนะคะแล้วก็ขนแปรงเข้าปากคุณ ขนแปรงเข้าปากนะคะ จบทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมคะด้วยUrban Decay อันเดิมอันนี้ที่ไม่หมดนะเพราะดิฉันเติมมันเข้าไปไม่ใช่แบบใช้อันเดียวสามชาติฉันเติม น้ำ Urban Decay เปิดฝาแล้วก็เติมเข้ามาในขวดเล็กเพราะขวดเล็กมันจับถนัดมือเวลาฉีดก็ หน้าฉันดูฉ่ำมากนะคะคุณผู้ชมคะก็เสร็จไปแล้วนะคะกับการแต่งหน้าในวันนี้คุณผู้ชมคิดว่าโอเคไหมฉันว่าโอเคนะซึ่งวันนี้เบนไม่ได้มาพูดถึงเครื่องสำอางค่ะเพราะเครื่องสำอางเป็นอะไรที่เบสใช้เป็นประจำอยู่แล้ววันนี้เบสตั้งใจจะมาพูดถึงแปรงเซตนี้โดยเฉพาะเลยนะคะเพราะว่าเบสก็สั่งมาเองแล้วก็ซื้อมาเองแล้วก็มารีวิวให้คุณผู้ชมดูเองนะคะอันนี้ก็แบรนด์ไม่ได้ส่งมาให้เบสนะเพราะว่าเบสเนี่ยอยากลองอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าเห็นรูปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องมีหนึ่งอันนะคุณผู้ชมมาตั้งประดับบนโต๊ะเครื่องแป้งของฉันนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าพอไปซื้อมาแล้วเนี่ยคือ เราอาจจะคาดหวังเกินไปไหมเบนไม่รู้นะคะแต่เบนรู้สึกว่าโอเคแปรงแป้งโอเคแปรงแป้งนี่คือปัดได้ดี control ได้ดีน้ำหนักโอเคทุกอย่างนะคะเพราะว่าปกติแปรงแป้งเราก็ใช้กันแบบนี้อยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นการปัด bronzer บนหน้าหรือว่าการปัดแป้งอะไรเนี่ยคือเป็นว่าแบบแปรงแป้งแบบโอเคแล้วก็น้ำหนักโอเคจับถนัดมือนะคะคุณผู้ชมถึงแม้จะสั้นไปกว่าแปรงปกติที่เบสใช้แต่เบสรู้สึกว่า โอเค อันนี้เบนไม่ติดเรื่องแปรงแป้งนะคุณผู้ชม แปรงรองพื้นเบนก็ไม่ติดนะคะ จะมีการ cutting ที่แบบว่าอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยนิดนึง แต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือเกลี่ยได้ดีตอนที่เบนเกลี่ยตอนแรกเราก็ยังไม่เข้าใจเนาะ พอเราเข้าใจแล้วก็เกลี่ยได้ดีนะคะ แต่ว่าข้อเสียนิดนึงนิดเดียวก็คือมันจะกินรองพื้นไปนิดนึงนะคะสำหรับเบนรู้สึกว่ามันกินรองพื้นไปนิดนึงอาจต้องใช้รองพื้นเยอะนิดนึงนะคะ แต่มันไม่ใช่ปัญหาตรงนั้นนะคะคุณผู้ชม แปรงอีก 2 อันสำหรับแปรงปัดหน้าเนี่ยเบนงง 2 อันนี้คือเบนไม่แน่ใจจริงๆว่า คือฉันไม่รู้ว่าฉันโง่หรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ว่าฉันโง่เพราะว่าฉันเนี่ยใช้แปรงมาเยอะมาก แล้วรู้สึกว่า ตัดสินใจไม่ได้จริงๆว่าแปรง2อันนี้ อันไหนควรจะเป็นแปรงรองอันไหนควรจะเป็นแปรงปัดแก้ม อันไหนควรจะเป็นแปรง ปัดไฮไลท์ เพราะว่าทั้ง2อันมันก็ดูทำได้ อันนี้เบสก็ลองเอามาปัดแก้ม มันก็ได้แก้มที่สวยเหมือนกัน แล้วอันนี้ก็ลองปัดไฮไลท์ มันก็ได้ไฮไลท์ที่สวยนะ ส่วนตัวเบสนะ เบสว่าอันนี้น่าจะเป็นแปรงปัดไฮไลท์ และอันนี้เป็นแปรงปัดแก้ม ซึ่งมันจะทำให้ pigment แก้มที่เข้มมากๆอ่ะ สวยละมุนบนใบหน้าของเรานะคะ แปรงส่วนมากมันค่อนข้างที่จะ multi purpose ดังนั้นแล้วเราต้องเรียนรู้มันในการใช้งานนิดหนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะโอเคนะสำหรับการ ปัดพวกแบบว่า blush on สีเข้มๆ แล้วมันจะสีละมุนขึ้น ส่วนอันนี้ก็น่าจะใช้ปัดพวกไฮไลท์นะ เพราะว่ามันมีลักษณะของการ tap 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 แล้วก็ปัดไปทั่วๆแบบนี้ได้ที่มันมีการ control ที่ดีกว่านะคะคุณผู้ชมก็แปรงหน้าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่เบสติดใจหนึ่งอย่างที่แปรงตา เพราะว่าแปรงตามันค่อนข้างสั้นสำหรับหลายๆ อันที่ไม่ได้เห็นมานะ โอเค สั้นไม่ได้เป็นปัญหา เพราะว่าแปรงญี่ปุ่นหลายอันก็ทำสั้นเหมือนกัน แต่ตอนที่เบส consider คือเบสรู้สึกว่าน้ำหนักของมันอ่ะ มันสั้น มันอาจจะน้ำหนักอ่ะไม่ค่อยสมดุลกับการที่เราจะไป แบบไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไป blend ตาหรือว่าไปเกลี่ยตานะคะ แต่มันไม่ได้แย่ มันโอเค แต่แค่มันจะต้องใช้เวลาในการเกลี่ยตา ใช้เทคนิค ใช้เวลานิดนึงนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นมือใหม่อ่ะ แปรงปัดตา ถ้าคุณเป็นมือใหม่ คุณอาจจะไม่ชอบแปรงแต่งตาด้วย 1 เรื่องของด้าม 2 เรื่องของน้ำหนัก weight ของมันอาจจะ เบาไปนิดนึงนะคะสำหรับแปรงปัดตานะคะคุณผู้ชมสำหรับการแปรงแต่งตานะคะ ซึ่งอันนี้เบนไม่รู้จริงๆว่าเป็นแปรงที่เขาต้องการทำมาเพื่อใช้พกในการเดินทางไหม เพราะว่าด้ามมันค่อนข้างสั้น เมื่อเปรียบเทียบกับแปรงหลายๆอันที่เบสมีในคอลเลคชันอย่างเช่นแปรงของเนี่ย ซอยีว่านี้คุณผู้ชมก็อันนี้ก็คือใช้พกเดินทางได้แล้วก็ให้กระเป๋ามาสำหรับการเดินทางแต่อันนี้เนี่ย นางให้แก้วมา สำหรับการใส่แปรงแล้วก็วางไว้บนโต๊ะก็เลยคิดว่าแบบถ้าจะเป็นแปรงที่วางไว้บนโต๊ะแล้ววางอยู่บ้านเนี่ย ในความคิดเราคิดว่าด้ามมันอาจจะต้องยาวอีกนิดนึง นะคะ แต่โดยรวมไม่ได้มีอะไรแย่นะ ก็ยัง happy ที่สามารถใช้ได้แล้วก็สามารถที่จะปรับใช้ในลุคของมันนะคะสำหรับเบสเบสให้คะแนนสัก 6.5 เต็ม 10 นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าด้วยข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง มันก็ยังไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้ว้าวเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่เบสรีวิวแปรงฮูด้านั้นคือเบสว้าวเพราะว่ามันใช้ได้ multi purpose แล้วก็มันใช้ได้จริงถึงแม้จะเป็น double ended นะคะคุณผู้ชมก็ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเบสนะคะไม่อย่าเพิ่งทัวร์ลงดิฉันนะคะคุณผู้ชมสามารถดูของหลาย ๆ คน แล้วก็ประกอบการตัดสินใจได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเครื่องสำอางมันไม่มี Bible อะไรทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการที่คุณปรับใช้ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการที่คุณเนี่ยเลือกสรรมาใช้สำหรับตัวเอง เครื่องสำอางมันควรจะทำให้เราสวยขึ้นทำให้เรามั่นใจขึ้น และแปรงมันควรทำให้การแต่งหน้าของเราเนี่ยดู perfect และสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะคุณผู้ชมเลยไม่จะกลับมากับการรีวิวแปรงอีกแน่นอนนะคะเพราะจริงๆมีแปรงหลายอันที่เบสอยากลองมีแปรงหลายอันที่เราจะต้องมาฟาดฟันกันอีกนะคะคุณผู้ชมก็วันนี้เรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ วันนี้เรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้ง หรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบ เราเจอกันใหม่คราวหน้า สาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะคะ กดกระดิ่งไว้ เมื่อคลิปมาคุณจะรับการแจ้งเตือนค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ